และก็มาดูกันกับในคอลัมน์ประเด็นลึกในหน้าหนังสือพิมพ์สยามรัฐกันบ้างคุณผู้ฟังคะวันนี้สยามรัฐเนี่ยเขียนเอาไว้ในหัวข้อที่บอกว่าลุ้นบิ๊กตู่พลิกเกมสู้นี่เป็นคอลัมน์ประเด็นลึกนะคะก็เรียกว่าชะตากรรมทางการเมืองแล้วค่ะของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยกำลังถูกจับตาชนิดช็อตต่อช็อตแล้วค่ะภายหลังจากที่ศึกในจากพรรคพลังประชารัฐนั้นได้ก่อให้เกิดสึนามิลูกใหญ่ซัดเข้าใส่ทั้งพลังประชารัฐจนลุกลามเนี่ยนะคะไปถึงตึกไทยคู่ฟ้า เมื่อปฏิบัติการไล่กบฏนะคะขับ ยี่สิบเอ็ด สสในปีกอำนาจของร้อยเอกธรรมนัสนะคะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเนี่ยออกจากพรรคกลับไม่ใช่ฉากจบค่ะแต่มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหม่ตามมาจนทำให้พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยเองถึงกับปักหมุดเอาไว้เลยว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะลากเกมยาวต่อไปคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากแล้วและไม่หนำซ้ำนะคะการยุบสภาอาจจะเกิดขึ้นก่อนถึงสมัยประชุมสภารอบหน้าซึ่งเป็นโอกาสที่พรรคฝ่ายค้านนั้นสามารถที่จะยื่นยติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยการโหวตลงมติได้ตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเพราะอย่าลืมว่าสสทั้งยี่สิบ บวกกันกับร้อยเอกธรรมนัสรวมยี่สิบเอ็ดเสียงนั้นคือตัวแปรของเสียงฝ่ายรัฐบาลทั้งในการผ่านร่างกฎหมายสำคัญไปจนถึงการลงมติโหวตไว้วางใจนายกและก็รัฐมนตรีซึ่งทั้งนี้นะคะปัจจุบันมีสสในสภาผู้แทนราษฎรที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ในขณะนี้เนี่ยมีทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนฝ่ายรัฐบาลมีเสียงรวม สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนฝ่ายค้าน สองร้อย เสียงในการประชุมเพื่อพิจารณากฎหมายสำคัญจะใช้เสียงนะคะเกินกึ่งหนึ่งขององค์ประชุมสภา สองร้อยสามสิบแปด เสียงเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่า ยี่สิบเอ็ด สสในขั้วของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเลือกที่จะไม่สนับสนุนฝ่ายรัฐบาลก็จะทำให้เสียงของรัฐบาลนะคะเหลือแค่เพียง สองร้อยห้าสิบสี่ เสียง รัฐบาลมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแค่เพียง สิบหก เสียงเท่านั้นเองแม้ว่าล่าสุดนะนะคะจะมีการเคลื่อนไหวของสสในขั้วของร้อยเอกธรรมนัสแจ้งความประสงค์ไปยังวิปรัฐบาลแล้วค่ะว่าต้องการที่นั่งในสภาในโซนของฝ่ายรัฐบาลก็ตามแต่ย่อมไม่มีการการันตีได้แล้วค่ะว่าสสกลุ่มนี้นั้นจะยกมือให้กับฝ่ายรัฐบาลเมื่อต้องผ่านร่างกฎหมายสำคัญโดยเหตุนี้แหละค่ะการที่กุนซือของฝ่ายนายกจะไปรอลุ้นว่าสสกลุ่มนี้เนี่ยจะเทคะแนนโหวตให้กับนายกและก็รัฐมนตรีในปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยถ้าว่ารัฐบาลอยู่ยาวไปถึงสมัยประชุมสภาหน้าในเดือนพฤษภาคมหรือไม่หรือว่าจะตัดสินใจชิงยุบสภาไปก่อนเพราะอย่าลืมนะคะว่าในสมัยประชุมสภาครั้งหน้าเนี่ยโอกาสจะเข้าทางฝ่ายค้านทันทีเนื่องจากจะสามารถยื่นยติซักฟอกได้โดยให้มีการลงมติไว้วางใจซึ่งก็นับว่าเป็นความสุ่มเสี่ยงแล้วก็เป็นเกมที่จะดึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าสู่ killing zone ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเหลืออีกทางหนึ่งก็คือการพลิกเกมหันมาตั้งหลักสู้ของพลเอกประยุทธ์และกองเชียร์ด้วยการยึดพรรคจะด้วยการปรับโครงสร้างพรรคไปจนถึง การกระโดดลงมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคด้วยตัวเอง rebranding พรรคภายใต้ความเชื่อมั่นที่ว่าคะแนนนิยมของตัวพลเอกประยุทธ์เองนั้นจะทำให้สถานการณ์จากร้ายเนี่ยกลายเป็นดีขึ้นมาแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ล้วนเป็นเกมที่ต้องจับตากันอย่างไม่กระพริบเพราะว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดอย่าลืมว่าการอ่านใจพลเอกประยุทธ์ในยามคับขันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะอ่ะนี่ก็เป็น คอลัมน์ประเด็นลึกในหน้าหนังสือพิมพ์สยามรัฐนะคะที่เริ่มมองกันแล้วว่าเราคงจะได้เห็นพลเอกประยุทธ์นั้นเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นั่นเองนะคะ